ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ທັກທາຍສະບາຍດີ FC ເບິດທຸກຜູ້ທຸກຄົນເນາະ. ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງສາວຈືນ 21 ເນາະພີ່ນ້ອງ. <laughs> ມື້ນີ້ຈືນກະໄດ້ໄປຍ້ອມອັນຜົມດຳມາແລ້ວເນາະ ເພາະວ່າມີ FC ຫຼາຍຄົນວ່າຄືບໍ່ໄປຍ້ອມຜົມດຳກັບ <laughs> ອັນຄືບໍ່ກັບປະເທດເພິ່ນວ່າເນາະ. ມື້ນີ້ກະແບບວ່າບໍ່ໄດ້ໄປໃສເນາະພີ່ນ້ອງ ກໍເລີຍໄປຍ້ອມຄືນຕັ້ງແຕ່ເຊົ້າໆເລີຍເນາະ. ຕອນນີ້ກະເລີ່ມຊິອັນທ່ຽງໆແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ. ຈືນກະຊິມາເຂົ້າຄົວຄືເກົ່າມື້ນີ້ນະ. ແມ່ຄັນເພິ່ນວ່າຢາກກິນແກງເລົ້າພີ່ນ້ອງ ກັບອັນເລົ້າເຮົາອັນປອກຕັ້ງແຕ່ເຫິງໆ ບໍ່ທັນລະໄປດຶງມາແກງອີກເນາະພີ່ນ້ອງ. ມັນກະຂຶ້ນຫຼາຍແລ້ວ ເພິ່ນເລີຍວ່າເອົາມາແກງໃຫ້ມັນບາງລົງ ມັນປົງໃໝ່ເນາະ. ສີຜົມໃໝ່ເປັນອັນໃດພີ່ນ້ອງ? <laughs> ກັບຄືນເຂົ້າສູ່ອັນສີດຳຄືເກົ່າ. ຊິບໍ່ຍ້ອມອີກແລ້ວ ຜົມເສຍພີ່ນ້ອງ. <laughs> ຕອນນັ້ນກະຍ້ອມຫຼິ້ນສົງການຊື່ໆເນາະ ແລ້ວກະບໍ່ໄດ້ອັນໄປຍ້ອມຄືນ ເຮົາກະຊິມາຍ້ອມຄືນ. ແມ່ຄັນເພິ່ນຖ້າໄປເອົາເລົ້າພີ່ນ້ອງ <laughs> ໄປເອົາເລົ້າກັນພີ່ນ້ອງມື້ນີ້. ເຈົ້ານາຍແມ່ຄັນຢາກເຂົ້າຊິເຮັດບໍ່ແຊບຄືເກົ່າ ເຮົາຜ່ານຳເຮັດບໍ່ແຊບເດ້ພີ່ນ້ອງ. ດ່ວນ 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 <laughs> ໄປເອົາເລົ້າພີ່ນ້ອງ. ນ້ອງ ຕອນນີ້ເຮົາກະເຂົ້າມາຢູ່ໃນສວນແຫຼະເນາະ ຮອດຫວ່າງຊິເອົາເລົ້າແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ນີ້ຢູ່ໃນອັນ ມັນຢູ່ໃນອັນ <laughs> ທາງໃນກົກໝາກຫຸ່ງພີ່ນ້ອງ ເຮົາຊິໝຸນເຂົ້າໄປເອົາເນາະ. ຍອດໄດ້ມຸກໆ ເອົາເບິດບໍ່ແມ່?
ເອີ ເອົາຍອດມັນສູງເດ້ ເອີ.
ນີ້ໄດ້ຍອດໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ ຍອດນີ້ນຳເນາະ. ໂອ້ ມຸກໆ ຄ່ະ
ບໍ່ຢາກໃຫ້ມັນຍາວຫຼາຍ ຍາວຫຼາຍມັນຫົກກວ່ານີ້.
ໂອ້ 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 ບາດ ບາດ. ເອີ ເອີ
ລະວັງບາດມືໄດ໋ ຄອຍ ສົບມືບໍ່ໄດ້ໃສ່ພີ່ນ້ອງ ບາດຊ່ຳເມດພຸ້ນໄດ໋ນີ້.
ສາມຍອດແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ສີ່ຍອດແລ້ວ. ຫຼັງຈາກທີ່ໄປເອົາມາແລ້ວ ເຮົາກໍຊິມາປອກເນາະພີ່ນ້ອງ. ຝົນຍິບເດ້ພີ່ນ້ອງ ດຽວນີ້ນະ. ນອນຊະນີ້ບໍ່ແມ່?
อันนี้คือหยอดเหล้าเนาะพี่น้อง นี่เป็นหยอดหน่อยมันเนาะ โอ้โอ้ เมื่อคืนนี้ฝนตกอยู่ไหม
ตกแห้ง
แม่นมา ลืมข้าว มื้อนี้ก็ไปเปลี่ยนสีผมมาให้ตามคำขอ FC แล้วนะพี่น้อง กว่าสิอันได้ไปย้อมคืนก็เราต้องเก็บเงิน <laughs> หลายทางใส่พี่น้อง ช่วงโควิดนี่แฮ่งต้องประหยัด
โควิดก็เริ่มระบาดอีกแล้วเด้ อยู่ลาวก็ได้
อันไปย้อมสีดำกลับนะ 300 พี่น้อง เงินบาทขึ้นเนาะ คันแบบเงินบาทลงคือแบบปกติกะ 400 เป็นเงินกีบลาวนะ 100,000 เนาะพี่น้อง หักแล้ว เบิ่งสิปอกยอดมุกๆ นี่พี่น้อง ยอดนี่ นั่นแหละ หักออกแล้ว ย้านมันหักสิตายแล้ว
ไก่ก็ขึ้นเต็มเฮือนแหละพี่น้องเอ้ย เต็มเฮือนครัวแหละ
ไก่ก็ดื้อ ดื้อ ดื้อคือเจ้าของ เจ้าของคือแม่ยายขันเนี่ยพี่น้อง อันนี้เฮาก็สิแกงใส่ไก่เนาะพี่น้อง แล้วก็ใส่เห็ดหูหนู เห็ดกระตุน เห็ดกระตุนบ่แม่ แล้วก็มีหมากบวบนำเนาะ
ไก่ตัวดื้อๆ นะบ่
กด สิแล้วเลยพี่น้อง ยังสองยอดสุดท้าย นั่งปอกจนเหงานอน แม่ยายขันไปลกมาใส่อีก เพราะว่ามันน้อย
ตาใหญ่กว่าท้องพี่น้องเอ้ย ยามหิวมาก็จังซี่แหละ มันเลยบ่าย มันเลยเที่ยงเลยเด้นี่
ฝนยิบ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 อยู่นี่นะพี่น้อง อากาศแบบอึมครึมเป็นแต่แบบเหมือนตาบ่ขึ้น นี่นะพี่น้อง เฮามาตัดอันเครื่องเลยบ่ เครื่องเลยนะ กกมันน่ะพาเอาเลยนะ พาเครื่องพี่น้อง ตัวมันน้อยเฮาก็บ่ได้พาเนาะ เจ้าหน่อยแกงบ่เขาเนื้อเขาหนังบ่พากะ เพื่อสิไปต้มอันนี้เองเนาะ แกงแล้วสิไปเอิ้นแม่ยายสวนมากินนำพี่น้อง มื้อนี้เพิ่นอยู่เฮือนเนาะเพิ่นบ่ได้ไปไส แต่ละมื้อเราก็ไปเลี้ยงงัวเลยเนาะแม่
อืม
มื้อนี้สิแม่นฝนตกรินลาดตั้งแต่เช้าๆพี่น้องเพิ่นเลยบ่ไปไส กด ใส่น้ำลายอยู่
บ่พอ
เฮาสิใส่ต้มเหล้าเนาะพี่น้อง ล้างน้ำเดียวก็ได้แล้วเนาะมันบ่เปื้อน ปอกออกมาจักสิว่าจักสั่นพี่น้อง เอาใส่เลยนะ
แช่ยานางใส่เลยแล้วนางเอ้ย
ยานางมานี่พี่น้อง เห็นบ่ดีกว่าบ่ซื้อมาไว้ ลงไปตลาดพี่น้องจืนมาซื้อยานางมาไว้แกงเพิ่นว่าบ่ซื้อก็ได้เพิ่นว่ามาได้ยังอยากแกงสั่นเลยหาซื้อยานางบ่ได้แล้ว ช่วงนี้บ่ค่อยมีอันไผเขาป่าเขาดงพี่น้อง
ย่านโควิดในป่าเลยพี่น้อง ย่านเพนลีอยู่ในป่า
ใส่เบิดเลยวะ
ยองเออเฮาบ่มีข้าวเบื่อยองเขียวๆหรอก
แม่นว่าบ่มีเฮาบ่ได้มา
เฮาบ่ใส่แล้วมันพิษกระเพาะข้าวเบื่อนะ ก็เลยบ่ใส่พี่น้องเอ้ย
เอาสิมายองยานางได้บัดนี้พี่น้อง ประเภทแกงนี่อุกใจน้ำยองยานางพี่น้องเพื่อสิยองได้ ตอนนี้ก็บ่ายแล้วยังบ่ได้กินข้าวอยู่พี่น้อง สุกแล้วพี่น้อง บ่แม่นว่าสุกเนาะจืดแล้ว ต้มน้ำเดียวเนาะแม่เนาะ เด้อจะไม่เท่านี้เด้ออย่ามาห้องไปเด้อเด้อ บอกเจ้าแม่เท่านี้หลีเพิ่นลงไปถือไก่เอาอีกแล้ว
วาด
เฮาสิมาเริ่มปรุงแล้วเนาะพี่น้อง ตองน้ำยานางลงก่อน น้ำยานางเคี้ยวอย่างนี้พี่น้อง ยองจนนั้นนี่ <laughs> บ่แม่นตองจนบ่อยากลง ข้าขี้มันก็แม่นเคี้ยวในก็แม่น พี่น้องในน้ำยานางนะเนี่ย
ไก่ก็ร้อนหลังเลยพี่น้องเอ้ย สงสัยสิได้ใส่แกงอยู่
เอาเกลือลงพี่น้องนี่ ล้างมือ ใช้ยังหน่วยของพริกนะ
ใส่ซีก็พอแล้วใส่หมักล้อเอา
โอ้ยโยโย ถ้าเราปีขวัญก็ลักลงแหละสอง สาม สี่ว่ายังหน่วยเดียวใช่เลยแหละ
บ่มันสิเผ็ดฮะ
บ่เอาวะเออ สี่หน่วยพี่น้อง เดี๋ยวมันผงที่ตา
พอแล้วนะ
นี่พี่น้อง
พริกดิบ
ลงไป นี่คือของพริกดิบตำใส่เกลือเนาะพี่น้อง ต่อไปแม่น หมกบวบพี่น้อง ปาดเฉลียงหรือว่าปาดอันนี้อ่ะ
นี่ได้ก็ได้
เฉลียงนะ
ปาดน้อยแล้วกวางกับเปื่อย มาอยู่แล้วไก่นะพี่น้องทั้งใต้ทั้งเหนือบาน
เชิญ โอ้ไปดูมาพอดีกิน ของบวบกับซี่หน่วยของพริกกับซี่หน่วยพี่น้อง รวมกันแล้วซี่ซี่เลขนกใช่ไหม นกกังแก่
นกย่างนกอินทรี
แม่นมา
จักแลแม่ยายก็บ่เคยซื้อคือกัน เว้าไปซื่อๆพี่น้อง
บ่คือซื้อ ตามด้วยเฮ็ดหูหนูพี่น้องเฮ็ดกระตุน ปัดน้ำมันออกเนาะเพราะว่าน้ำมันซึมเข้าไปอยู่ในนี้หลาย ปรุงเรียบร้อยเบิดทุกอย่างจังสิเอาขึ้นบาดเดียวนะพี่น้องถ้าใส่แต่ผักอีตูบัดปรุง แล้วก็ตามด้วยไก่พี่น้องมันนี่ น้ำยานางใส่สำนีแล้วบ่พออย่างตองใช่ไหมเนาะ
อืม
เพื่อน้ำหมักบวบอีกพี่น้อง นี่เนาะพี่น้อง เครื่องปรุงเฮาแล้วก็อันแนวแกงใส่เนาะ ต้นๆเลยก็แม่นยอดเหล้าแล้วก็มีเห็ดหูหนูหรือว่าเห็ดกระตุนนี่แหละพี่น้อง แล้วก็มีหมักบวบแล้วก็มีไก่ล้านเนาะพี่น้องไก่ล้านเลี้ยงเอง น้ำยานาง <laughs> เครื่องปรุงเนาะพี่น้อง โพดแล้วพี่น้องไก่สิสุกเลยเนาะ บอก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  เห็นแต่อายมันโพดพี่น้อง เนี่ย เจ้านายก็สุกแล้วเนาะ นี่เนาะพี่น้องหมอโพดแห้งแล้วเนาะเนี่ยเสียงน่ะบูบัวอยู่ใส่ผ้าอีตูบัดนี้ ใส่แล้วก็ปรุงเลยเนาะพี่น้อง อื้อหือ แม่ยายเลิศก็มาแต่ตลาดแล้วเนาะ จนบ่ายครึ่งแล้วว่าจักเดี๋ยวนี้นะแม่
เอานะมันหันใส่
บักพริกล้อพี่น้อง นี่นะพี่น้องลืมให้พี่น้องเบิ่ง เมนูแกงเหล้านะพี่น้องใส่ผักรวมมิตร <laughs> แล้วก็ใส่ไก่ล้านบ้านเฮานะพี่น้อง ขึ้นไปกินได้บัดนี้พี่น้อง อันนี้แบบมันเบิดเฮาสิตักไหมเนาะเต็มถ้วยแล้ว กด
กินข้าวนำกันพี่น้อง กินข้าวเที่ยงนะพี่น้องนี่ปีกไก่ งากิน
กินข้าวนำกันพี่น้องแกงเหล้า
นับแต่เรื่องละ
นี่เนาะพี่น้อง ตอนโปรดก็คือหัวไก่
ทำหัวกับตีนเนี่ยยากกันพี่น้องเนาะ แม่ก็ลูกก็ได้
มื้อนี้บ่ยากแม่ยาคันเอาปีกจืนเอา จืนเอาหัว
บ่แม่นข้าวเที่ยงดอกข้าวบ่ายพี่น้องเลย สิ2 โมงแล้วเดี๋ยวนี้ ขออนุญาตเด้อนาง ของยานางคนๆนะพี่น้องเอ้ย
อืม
แซ่บ
โอ้ยคือเขียวน่ะ
ยังหอนเลยยังสดบ่ได้อยู่
ข้ากับแกงแล้วใจห่อนตั้งมากินเลย นี่พี่น้องตอนเฮ็ดการ์ตูน อ่อนๆตัวใดที่แข็งๆแน่พอดีหยำกุดๆพี่น้อง ตอนเราคมอยู่มั้ย
อ๋อจังสิคม วายผลจังคม พ่วงมาเด้อพ่วง
พี่น้อง ตอนเล่า
หอมมาพ่วงพี่น้องเอ้ย เหมือนน้ำดอกตอบเอง
ช่วงนี้บ่ค่อยเต็มร้อยพี่น้อง กักตัวอยู่แต่ในเฮือนเนาะ เฮ็ดพี่น้อง FC สิว่าอยู่ดอกเฮ็ดคลิปตอนแรกๆนะมีแต่คนลอยลอยลอย เฮ็ดไปเฮ็ดมา
เบื่อม
เหลือบ่ฮอดร้อยแต่ละคนนะพี่น้อง
รักษาตัวพี่น้อง โควิดก็มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
ลาวก็ระบาดแล้วพี่น้องมานี่นะ ยอดลาวก็แซ่บพี่น้อง นี่น้องอ่อนๆเลย พี่น้อง ตอนใหญ่ๆนะ
เกิดบ้านเฮา
อืม
เกิดธรรมชาติมันสิอ่อนสินุ่มมาเนาะ
อืม อืมเปื่อนเปล่าวะ
บ่ได้สดน้ำมาเฮิงเลยพี่น้องเอ้ย พะล่ำกระเพาะ <laughs> ถ้าได้บ่ได้สดน้ำก็คือกินข้าวบ่อิ่มนี่แหละ
ช่วงหลังๆสิบ่เห็นแม่คันไปถ่ายอันคลิปกับจืนเนาะพี่น้อง มีแต่เห็นจืนไปถ่ายกับน้าบ่าวน้าซาแล้วก็ซาน้องเนาะเพราะว่า แม่คันเพิ่นเข้าสโลมเพิ่นก็นอกพี่น้อง เพิ่นนอกตั้งแต่อัน มื้อที่ว่าได้เงินเดือนเดือนแรกนะพี่น้องเพิ่นอัน ขาห่านขาเป็ดให้อัน ทีมงาน YouTube เฮากินเนาะพี่น้องแถวพี่น้องคุมพี่น้องเฮาเนี่ยเนาะเพิ่นก็ไปกินน้ำข้าวเจ้ากินแล้วก็ใส่สโลมยามคืนเลยพี่น้อง ขึ้นทันที ปลาเลิศมากินน้ำพี่น้อง
หนาไม่ใหญ่เลยก็เหี่ยวเหี่ยวพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอยากนอน
ไม่เลยช่วงนี้บ่ได้พักผ่อนเนาะพี่น้องเพราะว่าช่วงดำนาเพิ่นได้หยุดหาเงินไปหลายมื้อเพิ่นว่า <laughs> เพิ่นไปดึงเงินกลับมาเพิ่นไปขายกระปุ่นเนาะพี่น้อง
เป็นแลนน้ำโควิด <laughs> เป็นแลนน้ำโควิดพี่น้องเอ้ย
มันมาเขียวเนี่ย
บ่ตากับเบื่อ
น้ำยานางเคี้ยวคักนะ
นางจะจะนั่งครับ
งั้นสิเบิกกินแกงมาใหม่มันกินอิ่มเลยนะ
<laughs>
คือล้อข้างบนเพชรนะ
กินอันนี้แล้วกินแกงหน่อไม้มันสิพิษกระเพาะ
ไรแหละ
ให้เด้อพี่น้องเลยแสบเลยมันไปกินเถิงแล้วเนาะกัน
กินถึงหยอดอ่อนอ่อนมันถือ
แสบแสบ
ข่อยยังกินไปเลยบางหันแต่ละมื้อข่อยบ่กิน
คนเนาะ มันถือคนอ่อนหยอดอ่อนอ่อนมกๆน่ะ เนี่ยนะอยู่ในหันบ่คือบ่ห้องเพิ่นแน่ค่ะ
อืม มันมากิน
บ่
อย่าพาว่าไปเลยสิเขียนเขา
กินได้บ่กินแล้วอิ่มเลยเหรอ
อืม
อืม ตากระโต๊ะกระโบกแล้วเย็น
หิวนอน
หิวนอน แม่ยายเบิร์นมาขายลำไยพี่น้อง
นี่
มาเท่าใดอะน่ะ
โลละ5,000 กีบ
มัดหนึ่งน่ะโลหนึ่งบ่ได้น่ะ
เออ มัดละโล
อู้แม่ยายเลยให้แล้ว มัดหนึ่ง 20 บาทพี่น้อง5,000
กินกิน
กีบแม่จะสิกินมา
จังหนัวเพียง
คือซอยเหรอ
อ้าวซื้อ
ซื้อซอยกับจ่ายเงินนะแม่ <laughs>
ตายก็ว่า
ซื้อซอยไปสิบ่จ่ายเงินพี่น้อง
ซื้อซอยซื้อซอย
เอามัดหนึ่งอ่ะ
เป็นได้ไปเลย
คือบ่มันสูงขาคือบ่
เป็นได้ไปเลย
ง่ายเยอะจนมันรับง่ายกับข่าวกันแล้วพี่น้องเอ้ย
นวลมันลายเด้อ
ความง่ายได้น่ะ ตัวนี้บอกไปเลย
ติดพอแห้ง
เต็มโลเบิด
อ่ะเหลืออยู่ว่าหน่วยหน่วยใหญ่หน่อยๆเด้
เนื้อใหญ่ยังน้อยๆสันว่า
อ่ะตัวนี้อ่ะ
หวาน
มีเงินอยู่บ่บาทนี่สิบ่ได้ติดอยู่บ่
อันนี้ไปขายให้แม่เขาจกเงินในเป่าอันไหน
อืม
มาให้มากวงจกให้
แต่พวกนี้แหละ
แม่ซี่มาลำไยด้วยแม่บ้านอยู่วะ
อืม
งานกันจ้ะ
<laughs> เปเลิศนะ <laughs> มือหนึ่งเจ้าลำไยมือหนึ่งปั่นขาวพี่น้องคือจีหิวขาวแห้ง แม่คันก็ได้สูตรใหม่ก็ใส่เลยพี่น้องคือสิมากแห้ง
ใส่บ่แพ้
นวดลายอยู่ อุ้ยไหนน้อยๆคือสินวดลาย
บ่ร้ายเนาะ มันหวานนี่เนาะ
หวานบะ
กินบ่การในท้องสามหมาดอกขอยน่ะไปเลิศแล้ว กินหลายบ่ได้
พิษมา
โอ้ยแห้งขืนไหวได้นี่
นี่สิเบิดแล้วพี่น้อง
แห้งขืนไหวแล้ว
กินแล้วไอ
ทำกินหลาย
แต่ที่บ้างนะ
พี่น้อง ยังไม่ยาเลิกกับไม่ยาคันเนาะพี่น้องยังกินหมาลำไยกับขาวอยู่เนาะ บ่พวงมาเพียง
มากินลำไยนี่
บ่พวงมากินลำไย ยื่นก็ซื้อแล้วไม่เลิศวะ คลิปนี้กายอย่าลืมอันกดไลค์กดแชร์ให้จืนเนาะพี่น้องเป็นกำลังใจให้จืนกับแม่ยาคันไปโดนๆเนาะพี่น้องบ๊ายบาย